น่าจะอยู่แล้วครับ งัดจังหวะนี้ โอ้โหย งัดให้หายคันแข้วซะหน่อย เอาแล้ววะ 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 น้าอ้ำ เบ็ดน้าอ้ำมาแล้ว มาแล้ว นี่ อื้อหือ ได้งัดแล้วเว้ย
ไม่อยู่ครับผม
โอ้โหย มันกินดีเหลือเกิน บาร์นี้มันยังไงเนี่ย ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้าๆ FC ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ กับจารย์ใจสายลุยนะฮะ วันนี้มาตกปลากับน้าอ้ำนะฮะ วันนี้เรามาก็ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะฮะ ถือแต่เบ็ดมา เหยื่อก็เหยื่อน้าอ้ำนะครับ โฟมก็โฟมน้าอ้ำ แต่ว่าปลาเป็นของเรานะครับ <laughs> เดี๋ยวต้อง
เครดิตนี้ต้องเป็นน้าอ้ำแล้ว
<laughs> เครดิตนี้ต้องให้น้าอ้ำนะครับ เหยื่อก็ไม่ใช่ของเรานะครับ แต่ว่าปลาเป็นของเราแน่นอนนะครับ เพราะว่าอยู่ในกระชังเรานะฮะตอนนี้ ก็ยังไงก็ฝากน้าๆ ก็ติดตามกันต่อไปนะฮะ เดี๋ยวรอดู EP นี้ว่าน้าอ้ำจะได้งัดหรือเปล่า น้าอ้ำตีนานแล้ว ยังไม่ได้งัดปลาเลยนะ
เหงาแล้วเนี่ย
เหงาแล้ว น้าอ้ำเหงาแล้ว เดี๋ยวรอน้านายมาเติมนะฮะ เดี๋ยวก็รอชมกันนะน้าๆ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมกัน คืนนี้เดี๋ยวนอนนี่นะ ก็กราบสวัสดีช่วง 4 ทุ่มนะฮะน้าๆ ตอนนี้เบ็ดมีสองบาร์นะฮะ เหยื่อตัวเดียวกันนะครับ บาร์วางใกล้กัน แต่ว่าเบ็ดน้าอ้ำไม่กินนะฮะ กินแต่เบ็ดน้านายนะฮะ ไม่รู้มันเป็นยังไงเนาะ ปลาอยู่ฝั่งนี้ปะ น้าอ้ำบอกงัดเรื่อยๆ นะครับ เมื่อกี้ขึ้นไปเอาของ ต้องสอบถามน้านายว่า เบ็ดใหม่อาจจะยังไม่หมานนะฮะ อาจจะต้องให้น้านายท่องคาถาใส่อีกสักนิดนึง อย่าลืมนะฮะ น้านายเจิมให้ด้วยนะ
ของเจิมยังหัก ของจะเหลือหรือ
อาจจะต้องให้น้านายทำการท่องคาถาอีกสักนิดนึงนะ เบ็ดคันใหม่นะฮะ ยังไม่ได้ตัวนะ อันนี้ก็เกี่ยวหลังมา ฟลุกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราลุ้นเราชมไปด้วยกันนะครับ ค่ำคืนนี้ เดี๋ยวเราอยู่กันยาวๆ นะ ไปรับชมกันเลย ตอนนี้ปลางัดนะฮะ ยังไงเอ่ย มีตัวหรือเปล่า เอ้ย ดึง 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 อยู่ไหม มันกินซุ่มมะเนี่ย ถ้าอย่างนี้น่าจะได้งัดทั้งคืนอยู่ เป็นไง
เหงาเลยครับผม
อ้าว เมื่อกี้
ไม่ช้ำ
ตอดตั้งสองสามที ไม่อยู่เลย แหม น่าเสียดาย ดึงแรงอยู่นะเมื่อกี้ เหงาไป
เหงาเลย
ไม่เป็นไรฮะ
ตอนนี้
กราบสวัสดีนาๆ ที่รักการตกปลาทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่มกว่านะฮะ ตอนนี้น้าอ้ำนิ่งกิ๊บเลยนะ ปลาอยู่สองคันกินอยู่บาร์เดียวนะฮะ บาร์ฝั่งนู้น น้าอ้ำตอนนี้กำลังงงอยู่
เหงาเลยครับ
เกิดจากอะไร ลงเบ็ดใหม่เบ็ดเก่าไม่ลงหรือเปล่า เดี๋ยวก็หาทำดูนะฮะ เดี๋ยวก็นานาอยู่บรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะ บรรยากาศค่อนข้างสวยมากๆนะ โอ้โห บรรยากาศสวยงามมากเลย ลมเย็นๆ ก็เพื่อนๆนานานักตกปลาก็มีหลายคนนะครับ วันนี้ไม่เหงานะ อยู่ตรงนี้สนุกนะครับ การตกปลาออกมาก็ทำงานเคร่งเครียด ก็ออกมารับลมกินลมชมวิว เออ พูดไปเรื่อยแหละ ก็รอติดตามชมนะฮะ ไป น่าจะอยู่แล้ว งัดจังหวะนี้ โอ้โหย งัดให้หายคันแข้วซะหน่อย บาร์นี้ไม่กิน เหยื่อก็เหยื่ออันเดียวกัน เฮ้ย ไม่ทัน ไม่ทันปะ
อยู่เลย
เฮ้ย อยู่ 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 มีตัว มีตัว เฮ้ย มีไซส์เดียวอันนี้ คัดไซส์มาหรือไงเนี่ย ให้ตายเถอะ ระบายความในใจนะครับน้าอ้ำครับ
ปลามันเป็นอย่างนี้เองเหรอ
<laughs>
ตาปลาเป็นอย่างนี้เองเหรอ
เออ มันยังไงเนี่ย
เขียวด้วย
บาร์นี้ไม่กินเนี่ยยังไงเนี่ย นายๆฮะ ท่องคาถาให้หน่อย ยังไงเนี่ย
เดียวกันด้วยนะ
เออ เหยื่อก็เหยื่ออันคลุเดียวกันเนี่ย โฟมมันเดียวกันเนี่ย ยังไงเนี่ย เออ นะท่านไหนมีความรู้นะฮะ บอกด้วยนะฮะ เบ็ดตีคู่กันเนี่ย กินอยู่บาร์เดียวเนี่ย ยังไงเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอก เหยื่อก็เหยื่อเขา แต่เราเอาเหยื่อเขาไง ตีแต่ว่าปลาเป็นของเราไง ประเด็น ก็นาๆท่านไหนมีความรู้ทางด้านนี้ก็แนะนำ อ้าว น้าอ้ำ น้าอ้ำมาแล้ว มาแล้ว น้าอ้ำมาแล้ว
เดี๋ยวรอมันยืดเลย
อื้อหือ แม่
ไปกองเดียวเอง
มันจะมีตัวนะ รอมันยืดนะฮะ น้าอ้ำว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาแล้ววะ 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 น้าอ้ำ เบ็ดน้าอ้ำมาแล้ว มาแล้ว นี่ อื้อหือ ได้งัดแล้วเว้ย
ไม่อยู่ครับผม
อ้าว เฮ้ย มันต้องอยู่สิ
ว้าว
ว้าว อ้าว ฝนลงเม็ดนะนะ งาม ยังไงเนี่ย
เกมครับ
โอ้โห เฮ้ย แต่อย่างน้อยมีตัว มีตัว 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 มีตัวอยู่ เริ่มมาทางนี้แล้ว ปลาเริ่มมาทางนี้แล้ว
เฮ้ย
มีแววนะครับ มีแววนะฮะ เดี๋ยวเราดูคันนี้นะ แต่ตอนนี้ฝนลงเม็ดนะฮะ นะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เก็บของกันแป๊บนึง
ฝนมานะครับ
ฝนมา ฝนลงเม็ดแล้ว
นี่ก็ไม่เอา
มันกินดีเหลือเกิน บาร์นี้มันยังไงเนี่ย มีตัวหรือเปล่าฮะ เมื่อกี้งัดบาร์ตัวเองปลาไม่อยู่นะ แต่บาร์นี้งัดไม่เคยพลาดนะ มาอีกแล้ว เอาพันกัน เรียบร้อยดี ไม่เป็นไร ยกขึ้นมาเลยครับ เกี่ยวข้างในมาเลย
พันยังไงครับเนี่ย
เกี่ยวข้างในมาเลย
พันยังไงเนี่ย ทำไมสามเส้น
อ๋อ
ทำไมสามเส้นน่ะ
ทำไมมันสามเส้นนะ ยังไงเนี่ย โอ้ บาร์นี้มันเดือดจริงๆ บอกเลยนะ ดูเชิงปล่อยปลาปะหรือยังไง <laughs> เออ ยังไง ทำไมมันฮะ
เอา
สามเส้น ยังไงเอ่ย
ปลากินคันนี้
อ๋อปลากินแค่นั้น
เป็นเอ็นคันนี้
ฮะเอ็นคันนั้นตะกร้อคันนี้ไม่ใช่เลย
ลุก คล้องกัน
อ๋อ
กินคล้องกัน
ปลากินคันนี้
ใช่ มันกินคันซ้ายสุด
เฮ้ย ใช่เลย นะอาม่ากินซ้ายสุด
ใช่
เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน อ่ะ โยก มีโยก ไม่ใช่นะ มีตัวหรือเปล่าไม่เป็นไรเอาขึ้นก่อน เดี๋ยวปั้นเหยื่อกันนะฮะนะฝนก็ลงเม็ดแล้ว เบ็ด บาขึ้นหมดแล้ว เดี๋ยวปั้นเหยื่อกัน โอ้โห รู้สาเหตุแล้วนะฮะนะ น้ำตีผิดระยะนะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหม ใช่แหละ เพราะว่าคันนี้ผมเป็นคนตีผมจำได้
ตึงเลยเนี่ยตึงเหยื่อเนี่ย
คันนี้ผมเป็นคนตี เฮ้ย นี่มาแล้ว มาแล้วครับนะ ไซส์เดียวกันเลย มาตีตรงที่เดียวกัน <laughs> เฮ้ยเอากระชังลงน้ำหน่อยสิ <laughs> โอ้โห
ใจเย็น
ให้ตายเถอะ โอ้โหรอปลาใหญ่อย่างเดียวเลย
ขอ ขอเช็ค ก่อน
นั่นนะหัวพันนะ ต้องเช็คระยะใหม่นะฮะเมื่อกี้ระยะอาจจะตีไกลไปนะเลยปลา ต้องตีระยะใหม่นะ ไม้นี้ผมเป็นคนตีเองนะจำได้นะมันไม่ไกลนะฮะ โอเคเดี๋ยวของเราเหยื่อขึ้นเกือบหมดนะเดี๋ยวตีเบ็ดก่อนนะฮะ ปลากินแล้วนะฮะนั่นนะ ตีลงปั๊บเอาเลย น่าจะอยู่นะ น่าจะอยู่แล้ว น่าจะอยู่แล้วนะ เราดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูนะฮะ มีตัวหรือเปล่ามีตัวหรือเปล่า อ้าวงัดไม่ถูกจังหวะ งาม ไม่มี ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอใหม่ นั่นนะฮะปลากินอีกแล้วกินอยู่คันเดียวเนี่ย มันจะยังอยู่นะ มันจะยังอยู่มันจะยังอยู่ มันจะเป็นปลาเล็ก ดึงอีกสักทีดู โอ้โหไอเสือกินสองคันเลยปะ สองคันสองคัน กินสองคันนะครับ นั่นนะ โอ้สองคันเลยนะ เอายังไงดี เข้าพร้อมกันนะเนี่ยอยู่ไหม จะได้สับคันไหนก่อน ยังนะฮะเดี๋ยวดูเชิงก่อน ยังก่อนยังก่อน คนเดียวสองคันนี่ไม่ไหวนะ ฮะ นั่นนะฮะมาอีกแล้วนะฮะตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนะทำไมยิ่งดึกยิ่งเล็กนะฮะ ตอนนี้นะอ้ำก็รู้สาเหตุแล้วนะครับผมโยน3ทีต่อ3ครั้งนะ เกิดจากตีไกลเกินไปนะครับปลาอยู่ใกล้ ก็เลยไม่กินนะ อันนี้เกี่ยวกับเบ็ดใหม่นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ได้งัดเรื่อยๆนะ น่าจะยังไม่ได้นอนง่ายนะครับถ้าปลายังกินอยู่ โอเครับชมกันต่อไปนะฮะ เพื่อนนะฮะ มาตกปลามีเชฟนายนะฮะวันนี้ เชฟนายไม่จับเบ็ดเลยนะฮะ ให้ผมเล่นคนเดียวเลย เชฟนายบอกเอาเลยฮะ เบื่อแล้ว วันนี้ ปั้นเหยื่อจนโห ปั้นเหยื่อจน <laughs> ยังไม่ว่างทำอะไรเลยฮะจนนานาย่าง หมูย่างไก่เสร็จแล้ว
นี่หัวน้ำตกเจ้า
นะ นานา ทำน้ำตกเนาะโอ้โห ได้อยู่ไหมมีข้าวคั่วไหม ครับนั่นนะบรรยากาศยามค่ำคืน พี่ทีมงานนักตกปลา ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะฮะตอนนี้ เที่ยงคืนกว่าแล้ว ก็รับชมกันต่อนะฮะปลายังกินเรื่อยๆนะ ไปครับ นี่ก็กราบขอบคุณไปยังนาอ้ำนะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของเรานะฮะ ก็ มากินน้ำเฉาก๊วยด้วยกันนะฮะ เออ รอดูว่า เข้าดีป่ะ โอ้โหนานาโยนทิ้งเลย <laughs> โยนทิ้งกันเลยทีเดียว โอ้ น้ำไม่ลึกนะ น้ำตื้น สวยงาม สองหลัง โยนทิ้งเลย ไม่เอาอะไรทำเครื่องไม้เลยปะวะ
ตัดมาผมบอกน้อย
อ๋อโอเค ได้อยู่ สองหลังนะฮะ โอเคมีทั้งหมดกี่หลังห้าป่ะ ห้าหลังนะ โอ้ทำไมกล้องมัวแต่เนี่ย ไป ให้นานาย ใส่ให้ดู โอ้ ลึก ไอเสือ <laughs>
เรื่องครูคุณอันนี้
น้ำลึก ว่าอยู่ไม่มัวเลย เอาโอ้ยน้ำเฮ้ย อื้อหือ ลองใส่ดักกบ
ลงดูกูถึงเช้านี้ทางนี้ก็ตามตัวแล้วกัน
อ๋อ บรรยากาศยามค่ำคืน นี่นะอากาศตักเปล่าตักเปล่า
ตักไว้
<laughs> โอ้ตกแค่นี้ดึงแรงโอ้ใหญ่อยู่นะเนี่ย เฮ้ยนะมาแล้ว หลังจากจับจุดได้มาเรื่อยๆนะฮะ นี่ เนี่ยไซส์
ใช้
เริ่มมีนะเริ่ม
พอทอดครับ
เริ่มมีไซส์นะเริ่มมีไซส์นะ นี่ได้การเลย เริ่มมาแล้วไง เป็ดเราเริ่มเหงาแล้ว ปล่อยไปก่อนสงสัยเหยื่อหมด
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มา
<laughs> ไม่เป็นไร งัดจนเมื่อยมือแล้ว งัดจนเมื่อยมือแล้วพักก่อน ค่อยเปลี่ยนเหยื่อ ไป นั่นนะฮะ ไปดู ทางนี้น้ำตื้นนะ แต่ทางข้างหลังน้ำลึก ไป เดินไป เดินไป โอ้ เสือมันห่างกันมากแล้วเนี่ย ไหนนะ ไม่เห็น <laughs> โอ้โห น้ำลึก ตรงนี้น้ำน่าจะไม่ลึกนะ หยอดเหยื่อลงไป เดี๋ยวเรารอชมผลงานพรุ่งนี้นะฮะ จำได้ไหมเนี่ย เสียบหลักไว้ ได้ให้นาๆ อ่ะ ถุงอะไรลอยมาเอ่ย ลงมา นี่ แต่ตรงนี้น้ำตื้นนะ มันลึกอยู่ทางนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราก็รอชมพรุ่งนี้เช้านะ มันจะมีตัวหรือเปล่านะฮะ ไป ทางนี้น้ำมันตื้นนะ โอเค เราไปรอชมพรุ่งนี้เช้านะฮะ นั่นแน่เลย พะแยงก่อนนะ พะแยงว่า หมานไหม หมานไหมล่ะครับนะ ฮะ โอ้โห สุดยอด โคตรหมานเลยครับ สามตัว จัดไป โอ้โห โยนเหยื่อลงตะเพียนมันล่อเลย โอ้ บรรยากาศดีขนาดเลย ยามเช้า บรรยากาศโคตรดี โอ้ ทุ่นเยอะจริงๆ เนี่ย คือไหมล่ะนะ โอ้ สงสัยไม่มีกุ้งแถวนี้ ไม่มีไม่คือนะฮะ <laughs> อ๋อ นี่เหรอ เห็นไหมเนี่ย ขาวๆ โอ้ นิ่งกิ๊บ เนี่ย มีอะไร มี โอ้ อะไรเอ่ย ทำไมกุ้งไม่เข้าเลย เดี๋ยวนะ <laughs> ระหว่างการ <laughs> ตกปลา ก็ดักกุ้งไปด้วย ว่าจะเอาเป็นเหยื่อ ไม่ค่อยเข้านะ บรรยากาศยามเช้า ค่อนข้างสวยงาม ตอนนี้อะไรเนี่ย เหยื่อเหลือ มีตัวถูกไหม โอ้โห ไม่เข้าเลย ไม่ค่อยเข้าเลยฮะ
ปลากาย
ปลากาย นั่นนะ เมื่อกี้ดึงไปหนึ่งทีตกบา ออกตัวไกลเกิน วิ่งมาไม่ทัน มาสูตรเดิมอีกแล้ว สูตรนี้ลางไม่ค่อยดีเลย ส่วนมากจะว่าวนะ ถ้ามาสูตรนี้ ติดตามต่อไปนะฮะ มีตัวหรือเปล่า มีตัวหรือเปล่า ดูสิ นี่ โอ้ย เฮ้ย ไอเสือ ไม่ทันแล้วมั้ง <laughs> เฮ้ยโอ้
มาแล้ว
มันมาแล้ว
กินเบ็ดตัวเดียวด้วย ตายแล้วไอ้ตรงยืดไอเลย
<laughs>
สโลสโล
อุ้ยนี่อ้วนตุ๊บเหมือนวันนั้นเลยเนี่ย6 ขีด
มาแล้วครับตัวแรก
นี่ <laughs> แหมเมื่อกี้เบ็ดเราก็อย่างนี้แหละแต่เรา ออกตัวไกลไงไม่ได้ เสียดายจริงๆเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปรอบเช้า ศึกมันมาแล้วนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราชมกันต่อไปนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่นาๆนะฮะ ตอนนี้ก็ น่าจะถึงเวลาพอสมควร น่าจะได้เวลาทำการแสดงแล้ว เดี๋ยวผมจะไปธุระต่ออีกแล้วนะฮะ แล้วก็ ตัดจบไปตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปธุระต่อนะ ตอนนี้ตะเพียนก็ พอได้นะกินเรื่อยๆกินทั้งคืนทั้งวันนะฮะตอนนี้ก็โดดยองๆเลย ทุน ก็เดี๋ยวหน้ามาแก้มือใหม่นะฮะวันนี้มีธุระนะ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนาๆที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไร หากินอะไรต่อไปนั้นฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ เฮ้ยนะครับมาแล้ว
เรียบร้อย
ฮะ ไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> โอ้แม่ ยื้อสักหน่อยไม่ได้
รับโลก
<laughs> อืม เรียบร้อยดี
เอา
นะ เป็นไงนะครับ ขาดหลุดลุ่ย
โดนตอร์ปิโดเล่นแล้ว ขาดเลย
นี่ว่าจะได้ถ่ายเยอะสักหน่อยก็ยังดี
เนี่ยไปแล้ว
โอ้โห PE เนี่ย
อยู่ 0.1 ถัก 8 เรียบร้อยครับ